สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน วันนี้กับวันที่สิบสองแล้วเนาะครับเนาะ เดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม วันนี้ผมกับพาแฟนเพจแฟนคลับ มาเบิ่งงัวทองเนาะครับท้องได้จักเดือนก่อนครับ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนเนาะครับเนาะ ถัดไปนี่ก็คือเดือนที่แปดนะครับเด้อ เอฟ ซี ก็ดีว่าโอ้ยข่อยจักอยู่ดอก <laughs> อีกจักน้อยนี่เขาเดือนที่แปดเนาะครับเนาะ เขาเดือนที่แปดแล้วก็เขาเดือนที่เก้าก็ได้การรถบันครับผมถ่ายกินน่องอย่างเดียวเนาะครับเนาะ คนนะครับความอ่างของเพิ่น ลึงคอลึงท้องหนาเป็นหนาย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อนครับผม เอาให้เพิ่นจะเข้าไล่ให้เพิ่นเข้าก็ได้ แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิเห็นคักกันเนาะครับเนาะ อยู่พี่เพิ่นก็จังสิเบิ่งเออ อันนั้นได้ครับ ความสูงเพิ่นถนัดถนีแน่เนาะครับเนาะพุ่นนะครับบรรทายเพิ่น มีหลายตัวเด้อครับเด้อ ถึงว่าแม่นี่ผ่านการมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งแต่ว่าตัวที่สองผสมไว้เนี่ยครับ ใบหลอดมีครบ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนาะครับเนาะ เพิ่นสมไว้ นะครับเรื่องคอเรื่องทองเพิ่นหลาย ทั้งย่นทั้งย่อนนะครับความสูงอยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบบวกขึ้นไปนะครับเด้อ ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาเลยเนาะครับ งัวแม่นี่ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาขึ้นว่าอยากได้ งัวสายเลือดดีๆพอพันธุ์ดีๆเนาะครับเนาะแม่นี่บ่ควรพลาดครับผม อืม นะครับลำตัวเพิ่น หัวนมเพิ่นก็ครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับนะ บ่ขาดบ่เกินเนาะครับเนาะพอดีพอดีครับผม สี่หัวพอดีบ่แม่นหาหัวพอดีเด้อครับเด้อสี่หัวพอดีเนาะครับเนาะหัวนมเพิ่น ในด้านขาทกขาถอนหางหมกหางดอกคือเก่านะครับ รับประกันให้เนาะครับเนาะ ที่ดีกว่านั้นก็คือรับประกันทองให้พร้อมเนาะครับเนาะ ซี วาย ศูนย์เก้าหกอีกต่างหากนะครับเนี่ย แม่นี่เปิดไว้ราคา สิว่าแพงกับแมนนะครับเด้อสิว่าถือกับแมน เพราะว่าที่เพิ่นสมไว้เนี่ยก็ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ ถ่ายจักสองเดือนก็คลอดแล้วครับเนี่ย ลูกตัวแรกเพิ่นก็ตัวผู้ซ้ำเนาะครับเนาะ ถ้าให้ลูกสลับก็ถาเอาตัวแม่ได้เลยครับนี่ ตัวนี้เนาะครับเนาะ งัวอ่างใหญ่ๆนะครับงัวแม่นี่ หางเลิกหางลามดีครับ นี่นะครับ ที่มีมัน หางเพิ่น เปิดราคาไว้กัน เก้าหมื่นห้าพันนะครับเนาะ ถ้าอีกสองเดือนได้กินน่องแน่นอนครับผม ถ้าไปเฝ้าเพิ่น ถ้าบ่ถ้าบ่ <laughs> ถ้าบ่นอนหลับเนาะครับเนาะได้กินน่องแน่นอน ถ้านอนหลับก็บ่ได้กินนะครับเด้อแม่เพิ่นกินเนาะครับเนาะคันนอนหลับย้ำไปเฝ้าน้องเพิ่น แล้วก็มีอีกคมหนึ่งนะครับเด้อเป็นงัวแม่ลูกลูกผู้เนาะครับเนาะ แม่แดงๆเข้มๆครับผมลูกก็แดงๆเข้มๆอยู่ใกล้ๆผมนี่นะครับงัวเชื่องดีนะครับเด้อนี่แหละครับ นี่นะครับงัวแม่ลูกคมนี่นะครับเด้อ ที่เปิดราคาให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาอีกคมหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่นะครับตัวลูกเพิ่น งัวแม่นี่ทรงลูกดีนะครับเด้อสีเข้มดีเนาะครับเนาะ แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มครับนี่งัวแม่นี่ทรงลูกมา นี่ครับตัวแม่เพิ่น ความสูงแม่เพิ่นร้อยสี่สิบมีครับผม ร้อยสี่สิบบวกขึ้นไปเนาะครับเนาะ เพิ่งได้ลูกแรกครับผม ลูกตัวที่สองกระถาสมเนาะครับเนาะ หัวนมครบถ้วนสมบูรณ์ดีคือกันนะครับงัวแม่นี่เนาะครับเนาะ นี่ครับตัวลูกเพิ่น ผู้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะตัวผู้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับผมหัวแม่ลูกโคมนี่ก็ เปิดไว้หกหมื่นสองพันนะครับเด้อ ต่อรองได้คือเก่าครับผมทุกตัวนะครับเนาะคลิปฮั้วเฉ่าเย่า ทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นนี่ก็ ทั้งสามตัวนี้นะครับเด้อขาถกขาถอนหางหมกหางดอก รับประกันให้ครับ แต่ว่าบ่บ่รับประกันข้อดอกนะครับเด้อนี่ตัวผู้นะครับเนาะ ดอกกระซังมันเถอะครับแล้วได้กับเนื้อคือเอา นั่นแหละครับ ขึ้นมาขึ้นว่าอย่างไรก็ทักมาโทรมาด่วนๆครับผม โทรก่อนในก่อนคือเก่านะครับ โทรด่วนในด่วนคือเก่า ในด่านจัดส่งกับฮั้วเฉ่าเย่าคือเก่านะครับ ฟรีตลอดกาลเนาะครับเนาะทั่วภาคอีสานครับผม สั่งจากช่องฮั้วเฉ่าเย่าบ่ได้ยากหารถครับผม ส่งให้ฟรีเลยเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้แหละครับผมขอบคุณหลายๆครับ แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุทุกคนที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่นะครับเนาะ นั่นแหละครับเบิ้งเต็มๆนะครับ หกหมื่นสองพันนาะครับเนาะแดงๆเข้มๆที่แหละครับผม ลูกเพิ่นได้สี่เดือนละ บ่โดนกับสมครับแม่เพิ่น พี่คุณให้พี่นี่บ่โดนครับ เกี่ยวเขาแล้วพอดีเดี๋ยวก็ มีอาการติดสัตว์เนาะครับเนาะ คัดเลือกพอพันธุ์เอาได้เลยครับบ้าน ทรงลูกแดงเข้มๆแนวนี่ กลับมาเบิ่งแม่นี่อีกเทื่อนึงครับผม ซี วาย ศูนย์ เก้า หกรับประกันทองนะครับเด้อ ความสูงร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับผม ถ้าแฟนเพจแฟนครับ นิยมชมชอบของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หกอยู่นะครับเนาะ ได้เลยครับ เก้าหมื่นห้าพันฮั้วเฉ่าเย่าส่งให้ฟรีคือเก่าครับผมทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ เจ็ดเดือนแล้วครับนี่ ใบหลอดมีนะครับเด้อแต่ว่าบ่ได้เอามาโชว์นะครับเนาะเพราะว่าอยู่ในบ้านผมครับ สิเรียนไปเรียนมาอีกฮั้วเฉ่าเย่าคือสิเวียนหัวครับผม เรียนดูหลาย นี่ครับจำหน่าย เปิดราคาสามตัวนี้นะครับเด้อแม่ลูกแล้วก็นี่แหละครับแม่นี่แหละครับแม่หนึ่ง ลูกตัวที่สองแถมเป็น ซี วาย ศูนย์ เก้า หกพร้อมนะครับเนาะใบหลอดเพิ่น มีใบมีหลอดให้ครับผมไม่ต้องห่วงครับ คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ